Disrupt aging นะคะทำไมทุกคนจะต้องรู้จักคำนี้ Disrupt แปลว่าการหยุดชะงักนะคะ aging คือความเสื่อมของร่างกาย คนเรานะคะ พออายุมากขึ้น ร่างกายเราก็เสื่อมถอย ซึ่งมันเป็นกฎของธรรมชาติ เราไม่สามารถที่จะไปหยุดอะไรมันมาก แต่ว่าเราสามารถที่จะชะลอได้แพรรี่ไม่อยากให้ทุกคนไปมองที่ความเสื่อมของร่างกาย เพราะว่าบางคนนะคะ อายุ สี่สิบ ยังดูเหมือน สามสิบ ห้าสิบ ก็ยังดูเหมือน สี่สิบ นะคะยังสามารถทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้เหมือนตอนสมัยเราสาวๆ ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องรู้จักการวางแผนตัวเองนะคะ ว่าเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรนะคะ ในวัยที่มากขึ้น ให้มีคุณภาพ ไม่ใช่ว่าแบบว่านอนแล้วก็ให้คนอื่นมาดูแล เราไม่ต้องการเป็นภาระของสังคมนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลง เราเองก็จะต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วย คำว่า disrupt aging หรือการชะลอความเสื่อมของร่างกายเนี่ยจะต้องมีการวางแผน สิ่งที่แพรรี่อยากจะแชร์ให้ทุกคนทราบนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องให้ความสำคัญ ข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของฮอร์โมนที่แพรรี่อยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญ โดยเฉพาะผู้หญิงวัย ห้าสิบ นะคะ เพราะว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยเริ่มมีการสวิงนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลมันอย่างดีนะคะ เราจะจัดการกับความเสื่อมของร่างกายเราได้อย่างไร ดังนั้นนะคะเราจะต้องเรียนรู้วิธีการจัดการความเสื่อมของฮอร์โมนหรือความไม่สมดุลของฮอร์โมนตรงนี้นะคะ แล้วโดยเฉพาะสาวๆนะคะที่ติดตามเพจพี่แพรรี่อยู่เนี่ยสามารถที่จะดูนะคะแล้วก็อ่านข้อมูลตรงนี้ จะได้ทราบว่าวิธีการดูแลตัวเองนะคะทำอย่างไรให้ฮอร์โมนเราสมดุลเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลากหลายองค์ประกอบมากๆเลย ที่คุณจะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ข้อถัดมานะคะก็คือในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์เนี่ยในทางมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะคะประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้บอกว่าคนที่มีอารมณ์ดีนะคะมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คุณรู้ไหมคะว่าผู้หญิงวัยแบบนี้วัยห้าสิบเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงของอารมณ์เนี่ยมากกว่าปกติ เพราะว่าคุณอยู่ในช่วงของวัยใกล้หมดประจำเดือนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักวิธีจัดการอารมณ์ของเราเนี่ยมันจะทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของเรายกตัวอย่างเรื่องของการนอนหลับ นะคะ มันก็จะทำให้เรานอนหลับไม่ดีด้วยสิ่งนี้นะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยจัดการนะคะแล้วก็เข้าใจว่าเอ่อเราอารมณ์ไม่ดีแล้วเราก็ควรจะปลดปล่อยนะคะไปหากิจกรรมอะไรอื่นๆทำนะคะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้น เพราะวัยแบบนี้เป็นวัยที่คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะแล้วคุณจะไปกังวลอะไรกับมันมากมายเนาะเราก็ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขดีกว่า อีกอย่างหนึ่งคุณก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเราอารมณ์ดีเนี่ยเราก็จะมีสุขภาพที่ดี มีผิวที่ดี มีแววตาที่สดใส มีรอยยิ้ม ใครๆก็อยากเข้าใกล้ นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอารมณ์ไม่ดีขี้หงุดหงิดโมโหง่ายฉุนเฉียวใครๆอยากเข้าใกล้คะก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ รวมถึงเรายังจะเป็นโรคต่างๆด้วยเช่นโรคนอนไม่หลับนะคะโรคเครียดโรคสมอง ปวดหัวนะคะรวมถึงเรื่องของโรคความดันเบาหวานก็มาตรงนี้ด้วยก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรู้จักวิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ข้อถัดมานะคะในเรื่องของการนอนหลับการนอนหลับเนี่ยเป็นอะไรที่แพรรี่ให้ความสำคัญมากเลยนะคะไม่ว่าจะ power nap นะคะระหว่างวันประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีเพื่อเป็นการ boost ร่างกายนะคะให้ energy มากขึ้นและการนอนหลับในตอนกลางคืนอย่าคิดนะคะว่าวัยนี้นอนไม่หลับแล้วก็เล่นเกมไปสิปล่อยมันตีหนึ่งตีสองค่อยนอนอันนี้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า growth hormone นะคะจะหลั่งในช่วงประมาณสี่ทุ่มถึงตีสองร่างกายเรานะคะตามไซเคิลของมันนะคะควรจะนอนหลับประมาณสี่ทุ่มถึงตีสองช่วงนั้นนะคะฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยจะหลั่งออกมาพอเวลาฮอร์โมนเมลาโทนินหลั่งออกมาปุ๊บเนี่ยร่างกายจะผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่า growth hormone นะคะในการที่จะส่งเข้ามานะคะซ่อมแซมอวัยวะของเรารวมถึงซ่อมแซมเซลล์ของเราด้วยเราก็จะมีการนอนหลับอย่างเต็มที่ growth hormone คือฮอร์โมนของความเป็นหนุ่มสาวถ้าเกิดว่าเราอยากสาวเราอยากหนุ่มตลอดกาลนะคะเราก็จะต้องนอนหลับพักผ่อนที่ดีและน้องๆนะคะที่ไม่ได้นอนหลับตามเวลานะคะเล่นกิจกรรมหรือว่า chit chat บนสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยนะคะก็จะต้องกลับมาดูแลตัวเองถ้าเกิดว่าน้องอยากจะมีสุขภาพนะคะที่ดีแล้วก็มีความเป็นหนุ่มสาวในอนาคตคุณก็จะต้องดูแลคุณภาพการนอนหลับของคุณให้ดีหลับให้ลึกหลับให้สนิทนะคะ ข้อถัดมานะคะในเรื่องของการมีทัศนคติที่ดีกับตัวเองอย่าคิดลบเพราะว่าเวลาที่เราคิดลบเนี่ย สมองเรานะคะก็จะคิดแต่เรื่องไม่ดีนะคะเราก็จะส่งสัญญาณที่แบบไม่ดีอ่ะให้กับตัวเราเช่นแก่จังเลยอ้วนจังเลยทำไมผิวเหี่ยวแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ลองคิดดูนะคะถ้าวันนี้ คุณมีทัศนคติที่ดีกับตัวเองเช่นลุกขึ้นมาตอนเช้าบอกฉันสวยจังเลยวันนี้ทำไมฉันดูดีจังเลยฉันรู้สึกเซ็กซี่คุณจะรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นคุณ feel confident มากขึ้นอันนี้ค่ะที่แพรรี่อยากจะบอกว่าให้เราเนี่ยมีทัศนคติบวกกับตัวเองพอเรามีทัศนคติบวกแล้วคนรอบข้างเรานะคะก็จะมีความสุขเพราะว่าเรามีพลังบวกส่งไปถึงเขาด้วย ต่อมานะคะนั่นก็คือเรื่องของการกินดีและอยู่ดีค่ะกินดีนั่นหมายถึงอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ในช่วงวัยอย่างแพรรี่เนี่ยห้าสิบเนี่ยเป็นวัยที่ก็จะต้องเลือกการทานอาหารมากขึ้น แพรรี่เป็นคนที่ไม่ทานของมันของทอดนะคะ ของหวานทานบ้างนิดหน่อย แต่เราก็ต้องรู้จักปริมาณการทานนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดเราทานมากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเราเกิดอนุมูลอิสระ พอเกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้น มันก็จะทำให้เซลล์แก่ เซลล์ไม่ดี เซลล์เหี่ยวนะคะ เราก็จะต้องเลือกทานผักผลไม้มากขึ้น ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ หรือเอ่อส่วนนะคะที่อยู่ในส่วนของเอ่อพวก phytonutrient นะคะเป็นพฤกษาเคมีผลไม้หลากหลายสี ทานอาหารหลากหลายกลุ่มนะคะแพรรี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดูแลนะคะในเรื่องของการรับประทานอาหารแต่ไม่ได้ซีเรียสเกินไปนะคะสำหรับน้องๆก็เช่นเดียวกันนะคะทานอาหารเนี่ยก็อยากจะให้เลือกทานผักผลไม้มากขึ้น เพิ่มกากใยให้กับเราด้วยระบบลำไส้ของเราก็จะทำงานได้ดีขึ้นด้วย แต่คำว่าอยู่ดีเนี่ยนะคะแพรรี่อยากจะมองให้ค่ะให้ทุกคนมองตามแพรรี่เลยว่าคำว่าอยู่ดีคือการเป็นอยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เราทำความสะอาดมันบ้างไหม สิ่งแวดล้อมนะคะ เราใช้อุปกรณ์อะไร เราใช้ถุงพลาสติกไหม เราใช้น้ำยาอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะมีผลกระทบต่อฮอร์โมนของเรา มีผลกระทบต่อความเสื่อมของร่างกายของเรา นอกเหนือจากนี้นะคะ สิ่งที่แพรรี่ทำเป็นประจำนั่นก็คือการมีเมตตานะคะ การช่วยเหลือผู้อื่น การรู้จักแบ่งปัน ในวัย ห้าสิบ เนี่ยเป็นวัยที่คุณมีทุกอย่างพร้อมแล้ว คุณมีประสบการณ์ผ่านมา สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นอะไรที่สอนคุณ คุณได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น ถึงเวลานะคะที่จะต้องแชร์ประสบการณ์เหล่านี้ให้กับคนรอบข้างของคุณ ทำสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์นะคะ รู้จักมีเมตตานะคะ ช่วยเหลือสังคมบ้าง ทุกอย่างนะคะที่แพรรี่ได้พูดมานี้เนี่ยก็คือองค์ประกอบของคำว่า disrupt aging องค์ประกอบของคำว่าการหยุดความเสื่อมของร่างกาย แพรรี่เชื่อว่าทุกคนนะคะสามารถทำได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลมากขึ้นนะคะ สามารถเข้าไปดูและติดตามในเพจ Tiptippy Diary ได้เลยค่ะ